Price Pattern เหล่านี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่กันเนี่ยก็จะเป็น Price Pattern ที่ให้โอกาสทำกำไรสูงมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาได้โดยทั่วไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือว่าจะเป็นคู่เงินหรือว่าทองคำเนี่ย เพื่อนๆสามารถเจอพวก Price Pattern ที่มีชื่อว่า Ascending Triangle Descending Triangle หรือว่า Symmetrical Triangle ได้เลยนะครับในโครงสร้างกราฟพวกนี้จะมีโครงสร้างยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคิวของ Price Pattern แล้วนะครับ ซึ่ง Price Pattern เนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะครับ มีเป็นร้อยรูปแบบเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยเราก็มีแบบว่ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งเทคนิคการเข้าออเดอร์เนี่ย การเปิด buy เปิด sell เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง Price Pattern ที่มีชื่อว่า Ascending Triangle นะครับ หรือว่า Descending Triangle หรือว่า Symmetrical Triangle นะครับ หรือว่าพวกสามเหลี่ยมต่างๆนี่แหละ หรือว่าสามเหลี่ยมทองคำอะไรพวกเนี้ย ซึ่งไอ้ pattern เนี้ยสามารถหาได้โดยทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหาเจอเนี่ยเพื่อนๆสามารถ แบบว่าได้โอกาสทำกำไรแบบสูงกว่า 70%เลยนะครับ ซึ่งสามารถหาได้โดยทั่วไปจริงๆเลยนะ ผมเจอ pattern พวกนี้บ่อยมากเลยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายโครงสร้างนะครับ ว่าโครงสร้างราคาไอ้พวกสามเหลี่ยมพวกนี้เนี่ยมันมีโครงสร้างยังไง เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับ แล้วเราจะหาจุดเข้าได้ยังไง เก็บกำไรยังไง เก็บ SL ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในคลิปนี้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ pattern นี้เลยนะครับ นี่ ascending descending แล้วก็ symmetrical triangle นะครับ ซึ่งไอ้ pattern พวกนี้แหละก็จะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมเนาะนะครับ นี่แบบว่าเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ ซึ่งทุกๆ pattern เนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะที่แบบว่าทำแบบว่ากรอบแคบลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตจาก symmetrical เนี่ยมันจะแบบว่าทำแบบว่าแคบลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ตรงปลายสุดนะครับ ซึ่งกราฟราคาเนี่ยมันจะวิ่งแคบมากนะครับ ซึ่งตรงส่วนนั่นแหละมันจะเป็นส่วนที่แบบว่ากราฟเนี่ยจะเลือกทางนะครับ ถ้ากราฟมันเลือกลงเนี่ยมันก็จะลงไปเลย ถ้ากราฟมันเลือกขึ้นไป หรือว่า breakout ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพูดถึง ascending ก่อนนะครับ ascending เนี่ย เพื่อนๆต้องสังเกต 2 เส้นนะครับ ซึ่ง 2 เส้นนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องแบบว่าถ้าเส้นแรกนะเนี่ยเส้นด้านบนเนี่ย มันก็จะเป็นเส้น neckline นะครับ เส้น neckline นี้ก็จะเป็นเส้นที่บ่งบอกนะครับว่าถ้าราคาเนี่ยมันชนเส้นแนวต้านเมื่อไหร่เนี่ยราคาจะทุบลงนะครับเนี่ยอย่างเช่น อันนี้ก็คือการชนเส้นแนวต้านครั้งแรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ แล้วก็ราคาเนี่ยมันดันตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันเป็นทำเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเทรนขาขึ้นในที่นี้อ่ะก็คือมันยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสังเกต high เนี่ย high มันทำ high เท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ low เนี่ยมันคือมันยกขึ้นไปนะ เนี่ยมันทำ low สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าในกรณี high เนี่ยมันทำ high เท่ากัน หรืออาจจะสูงกว่าก็ได้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย ราคาเนี่ยต้องไปดูบนกราฟหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีราคามันแบบว่ากราฟเนี่ยโครงสร้างมันไม่ได้แบบเป๊ะๆขนาดนี้นะครับ นี่ราคาเนี่ยมันมาชนเส้นแนวต้านเส้นสีแดงเนี่ยครั้งที่2นะครับ ราคากลับตัวลงมาชนเส้น trend line แนวรับสีฟ้าครั้งที่ 2 เหมือนกันนะครับอันนี้ครั้งแรกนะครับ นี่ครั้งที่ 2 ราคาก็กลับตัวขึ้นไป ชนเส้น trend line ชนเส้นแนวต้านครั้งที่3นะครับ ก็คือจุดนี้ สรุปว่าชนครั้งที่ 3 ไม่ผ่านนะครับ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย การชนเส้นของราคานะครับ หรือว่าโครงสร้างของกราฟเนี่ย มันไปชนเส้นแนวรับหรือว่าแนวต้านเนี่ย ถ้าเกิน 2 ครั้งเป็นต้นไปเนี่ย เพื่อนๆต้องระวังแล้วนะครับ ถ้า 3 ครั้งปั๊บเนี่ยเฮ้ยต้องดูแล้วว่ามันจะหลุดไหม หรือว่าครั้งที่4เนี่ย อ่ะลงมาใช่ไหมครับเนี่ยชนเส้นแนวต้านครั้งที่ 3ปั๊บลงมา ชนเส้นแนวรับ trend line แนวรับครั้งที่ 3ปั๊บ เฮ้ยมันไม่หลุดมา แสดงว่าอ่ะมันกลับตัวขึ้นไปนะครับ ต้องดูเรื่องของแท่งเทียนอีกทีนึงนะครับ ถ้าดูแท่งเทียนอีกเนี่ย มันอาจจะบ่งบอกได้นะครับ ว่ามันจะหลุดลงหรือว่าไปต่อหรือว่าขึ้นไปต่อนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับกราฟเนี่ยบ่งบอกว่ากราฟเนี่ยขึ้นไปต่อ ชนครั้งที่ 4 สรุปแล้วครั้งที่4เนี่ยไม่ลงนะครับ แต่มันทะลุขึ้นไปเลย นี่ก็จะเป็นลักษณะของ price pattern แบบนี้นะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็เหมือนกับพวก descending เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่า descending เนี่ยข้อแตกต่างจะแตกต่างกับ ascending ตรงที่ว่ากราฟเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงมานะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้า ascending เนี่ยกราฟเนี่ยมันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเนี่ยลักษณะประมาณนี้เลย เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ขาขึ้นไปแล้วก็ลงต่อนะครับ ขาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อไปนะครับ หรือว่าขาขึ้นมานะครับกราฟ sideway สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมานั่นเองนะครับ หรือว่าเคลื่อนที่ตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น descending เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนใหญ่แล้วนะจะเกิดในกรณีที่เป็นเทรนขาลงนะครับเนี่ยกราฟก็จะเป็นเทรนขาลงมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ แล้วมันก็กลับตัวขึ้นนะครับ หรือว่าในบางกรณี หรือว่าโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ย descending เนี่ยจะเกิดแบบนี้นะครับ เนี่ยกราฟเป็นเทรนขาลงมา แล้วก็ sideway นะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะเกิดแบบนี้บ่อยมากเลยนะครับสำหรับ descending นะ แต่ถ้า ascending เนี่ยมันจะเกิดกับพวกนี้แหละเนี่ย มันจะเกิดแบบว่าในกรณีขาขึ้นแล้วมันขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้า descending เนี่ยมันจะเกิดแบบเทรนขาลงมาแล้วก็ลงต่อนะครับ เพื่อนๆต้องลองสังเกตดูในกราฟนะครับ ลักษณะโครงสร้างของ descending เนี่ยก็จะทำฐานเท่ากันหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจาก low เนี่ย low จะทำเท่าๆกันหมดเลยนะ แต่ถ้าแบบว่าบนกราฟจริงเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันขนาดนี้นะครับ มันอาจจะไม่เป๊ะขนาดนี้ แต่ว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ย ฐานของ descending เนี่ยมันจะแบบเป็นเส้นแนวนอนนะครับ หรือว่าเป็น horizontal line นะครับ แต่ถ้าในกรณีของ ascending เนี่ยมันจะเป็นของแนวต้านนะครับ แนวเส้นแนวต้านเนี่ยจะเป็นเส้น horizontal line นะครับ แต่ถ้า descending เนี่ยมันจะแบบว่าเป็นแนวรับนะครับ จะเป็นเส้นแนวนอนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นเส้น trend line แนวต้านนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ กราฟเนี่ยก็เป็นเทรนลงมาเรื่อยๆ แล้วก็เด้งตรงแนวรับนะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไป นี่แล้วก็ชนเส้น trend line แนวต้านครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็ชนเส้น trend line แนวรับนะครับ หมายถึงว่าเส้นแนวรับครั้งแรกนะครับ นี่กราฟก็กลับตัวขึ้นไปแล้วก็ sideway นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟก็กลับตัวขึ้นนะครับ นี่มันก็แบบว่าอาจจะชนต้องมากกว่า 2 ครั้งเป็นขึ้นไปนะ 3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยครั้งที่4เนี่ยต้องเริ่มสังเกตแล้วนะครับ ว่ากราฟเนี่ยจะเลือกทางไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ถ้าทฤษฎีแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยก็อาจจะเบรกขึ้นก็ได้ หรือว่าจะเบรกลงก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น symmetrical triangle นะครับ ซึ่ง symmetrical เนี่ยลักษณะก็จะแตกต่างกันทั้ง 2 เลยนะ เนี่ยแตกต่างกับ ascending แล้วก็ descending เลยนะครับ แต่ว่า symmetrical เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ trend line ที่แบบว่าเป็นเส้น trend line แนวต้าน แล้วก็เส้น trend line แนวรับนะครับ นี่จะไม่มีเส้น horizontal line นะครับนี่ก็จะเป็นใช้เส้น trend line มานะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ทำกรอบแคบนะครับ หรือว่าทำสามเหลี่ยมปากปิดนะครับ แบบว่าทำแคบมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยกรอบมันจะแคบมากๆนะครับ สุดท้ายแล้วกราฟก็จะเลือกทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือลงนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะไอ้ symmetrical triangle เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับแบบว่าในกรณีขาขึ้นมาแล้วมันขึ้นต่อเนี่ย ผมจะเจอบ่อยมากเลยเนี่ยนะครับ นี่มันจะเกิดค่อนข้างที่จะเกิดแบบนี้บ่อยมากนะครับ นี่ลักษณะของ symmetrical triangle ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งจุดเข้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปดูบนกราฟจริงกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูโครงสร้างบนกราฟจริงกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีลักษณะประมาณไหนนะครับ ตอนนี้กราฟที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นกราฟของ Bitcoin นะครับ ซึ่งไอ้ price pattern นี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกสินทรัพย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะครับ ทองคำก็ได้ คู่เงินก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำมันพวกอะไรพวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเจอ pattern นี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าเทรดได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะลองมายกตัวอย่างกับ Bitcoin ดูนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ย ที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะ ก็คือ symmetrical triangle เจอบ่อยมากนะครับ ซึ่งถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ย มันมักจะเป็นไปตามแผนตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองหาให้ดูนะครับว่าลักษณะโครงสร้างของ symmetrical triangle เนี่ย หรือว่าอีก2 pattern เนี่ยมันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ price pattern แรกนะครับ ก็คือ descending triangle นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมองเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะ มันก็จะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ นี่ทั้ง 3 รูปแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆมองแบบไหนก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอให้มันกราฟให้กราฟเนี่ยมัน sideway จนมาถึงแบบว่าสามเหลี่ยมที่แคบที่สุดนะครับ ก็คือปากสามเหลี่ยมตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจุดเข้าก็คือจุดเดียวกันนะครับ ซึ่งสำหรับกราฟเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ pattern นี้ได้กับทุก time frame เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame day H4 หรือว่า H1 นะครับ time frame 30 M15 ก็ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเล็กกว่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมใช้ time frame day นะครับ ซึ่งถ้ายิ่ง time frame ใหญ่เท่าไหร่ มันจะยิ่งมีโอกาสกราฟเนี่ยจะยิ่งมีโอกาสกลับตัวลงมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าลักษณะของ time frame day เนี่ย ถ้ามันเกิด pattern นี้เนี่ย มันยิ่งมีโอกาสกลับตัวแรงมากนะครับ ซึ่งลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น ascending triangle นะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยกราฟเนี่ยก็จะทำเป็นเส้น horizontal แนวต้านนะครับ ที่เป็นแนวต้านนะครับ ซึ่ง high เนี่ยจะทำ high เท่ากันหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือการชนเส้นแนวต้านครั้งแรกนะครับ นี่มาครั้งที่ 2 ก็คือโซนนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะ ผมก็จะนับเป็นครั้งที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่3นะครับ ซึ่งการตีเส้นเนี่ย ตีเส้นได้หมดเลยนะ บางคนอาจจะตีแค่ปลายไส้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะตีแค่เนื้อเทียนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะตีเป็นโซนแบบนี้นะครับ จะได้ดูได้ง่าย ๆนะครับ นี่โซนแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้ นี่ครั้งที่ 3 และนี่ก็จะเป็นครั้งที่4นะครับ แต่สุดท้ายแล้วกราฟก็ไม่ได้กลับตัวขึ้นไปนะครับ นี่ ส่วนเส้น trend line แนวรับนะครับ ก็คือเส้นสีแดงนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือนับครั้งแรก ครั้งที่ 2 ก็คือโซนนี้ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 สุดท้ายแล้วกราฟก็หลุดลงนะครับ เนี่ยหลุดลงมา ซึ่งเพื่อนๆต้องสังเกตแท่งเทียนนะครับ ในเรื่องของแท่งเทียนเนี่ยเพื่อนๆต้องดูว่าแท่งเทียนไหนมีแรงขาย หรือว่ามีแรงซื้อนะครับ ซึ่งแท่งเทียนที่ดีเนี่ย ในกรณีที่เป็นแรงขายนะ ต้องมีเนื้อเทียนเยอะแบบนี้ ต้องมีเนื้อเทียนที่เยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่แท่งเทียนแบบนี้นะเนี่ย doji แบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย doji แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีแรงซื้อน้อยเกินไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นฝั่งขายเนี่ย ฝั่งขายจะต้องเป็นลักษณะแท่งเทียนแบบว่า เดี๋ยวผมลองหาดู เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ แบบว่ามีเนื้อเทียนเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นแรงซื้อที่เยอะมหาศาลนะครับ คนก็จะเข้ามาซื้อเยอะมากๆเนี่ย อย่างเช่นแท่งเทียนนี้นะครับ ถ้ามันไปเกิดแท่งเทียนนี้ตรงปากสามเหลี่ยมเนี่ย ก็คือตรงกรอบที่มันแคบๆเนี่ย แสดงว่า กราฟเนี่ยอาจจะเลือกทางไปในทิศทางนั้นนะครับ ถ้ามันเกิดแท่งเทียนใหญ่สีเขียวเนี่ย กราฟก็จะเลือกขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิด แท่งเทียนสีแดงเนี่ยมากราฟก็จะเลือกลงนะครับ แต่ถ้าดูในลักษณะของกราฟเนี่ย เส้น neckline ก็คือเส้นสีแดงนะครับ ถ้ากราฟมันหลุดเส้น neckline เนี่ย และทำ low ต่ำกว่า low นี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองตีเส้นให้ดู low ต่ำสุดคือ low นี้ใช่ไหมครับ ที่มันต่ำสุดแล้วนะ ที่มันแบบว่ากลับตัวลงมาเนี่ย เป็นเทรนขาลงมา สุดท้ายแล้วมันมาทำ low ต่ำที่สุดตรงนี้แล้วกลับตัวขึ้นไป อันนี้คือ low แรกนะครับ ต่อไป low ที่2เนี่ย ผมจะมองเป็น low นี้นะครับ นี่ low ตรงนี้ ตรงนี้เลย ซึ่งผมจะตีเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นเส้น neckline อีกเส้นหนึ่งก็คือตรงโซนนี้นะครับ ผมจะตีโซนนี้เลย นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการเทรด ascending หรือว่า descending หรือว่าพวกสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะมีการหลอกของราคาหรือว่าหลอกของกราฟนะครับ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า fake out นี่แหละ ซึ่ง fake out เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยขาดทุนเยอะเหมือนกันนะครับ อาจจะโดน SL ไปเลยนะครับ ซึ่ง fake out เนี่ยมันมักจะเกิดเวลาแบบว่ากราฟเนี่ยมันกลับตัวขึ้นไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟมันทิ้งไส้นะครับ มันทิ้งไส้ด้านบน เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาให้ดู ในกราฟมันกลับตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ เนี่ยกราฟมันกลับตัวขึ้นไป สุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟมันไม่ได้กลับขึ้นไปจริงๆ แต่มันกลับแบบว่ากลับตัวลงมาแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็กลับตัวลงไปเป็นเทรนขาลง ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า fake out นะครับ เพื่อนๆต้องระวังคำว่า fake out ดีๆนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย การ confirm เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การ confirm ก็คือต้องรอให้กราฟมันหลุดเส้น trend line ถ้าในกรณีนี้นะครับต้องหลุดเส้นสีนี้ สีแดงนี้ และก็ต้องทำ low ที่ต่ำลงด้วยนะครับ ต้องหลุดเส้นสีฟ้านี้ด้วยนะครับ นี่เส้นสีฟ้านี้ ซึ่งถ้าจะให้แนะนำในการเข้าเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะเข้ารอตอนที่แบบว่าให้มันหลุดเส้นสีฟ้าซะก่อน ผมถึงจะเข้านะครับ หรือว่าถ้าเดี๋ยวลองขาลงก่อนนะครับ นี่ต้องรอหลุดเส้นสีฟ้าก่อน ซึ่งแท่งเทียนที่ผมจะดูเป็นหลักเนี่ย ก็จะเป็นแท่งเทียนตัวนี้นะครับ นี่ลักษณะของแท่งเทียนพวกเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมลองวงให้ดูใหม่ เนี่ยของแท่งเทียนตัวเนี้ย ค่อนข้างมีแรงซื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงนะครับ แล้วก็ทำราคาปิดที่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิน 3 แท่งเป็นต้นไปเนี่ย แสดงว่ามันจะทำ candlestick pattern ที่มีชื่อว่าอันนี้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมขึ้นรูปให้ดู ถ้ามีแท่งเทียนสีแดงติดต่อกัน 3 แท่งนะครับ แล้วก็ทำ low ต่ำลง high ต่ำลง ราคาปิดต่ำลงเรื่อยๆเนี่ย แสดงว่าจะมีโอกาสกลับตัวลงนะครับ นี่ก็จะเป็น candlestick pattern แล้วก็บวก price pattern อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดเข้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าบริเวณเส้นสีฟ้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีขา sell ก็เข้าบริเวณโซนนี้ นี่แล้วก็ SL ก็คือตรง high นี้เลยนะครับนี่ high โซนนี้เลย แล้วก็จุด TP เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะเพื่อนๆสามารถวัดจุด TP จากฐานได้นะครับเนี่ยสมมติว่านี้เป็นฐานใหญ่นะครับ นี่กราฟมันกลับตัวลงมาต่ำที่สุดแล้วก็กลับตัวขึ้นไป นี่ระยะตรงนี้แหละก็คือจะเป็นฐานนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดช่วงอันนี้ให้ดู นี่ก็คือฐานเนี่ยประมาณนี้แหละ วัดจากจุดต่ำสุดมายังจุดสูงสุดก็คือฐานตัวนี้นะครับซึ่งก็จะมีระยะอยู่ที่ประมาณ ของ Bitcoin ก็คือประมาณ 7,000 จุดนะครับซึ่งเพื่อนๆก็เอา TP นี่แหละ 7,000 จุดวัดลงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลากมา ตรงนี้ ประมาณตรงนี้แหละนี่ก็คือ TP ก็คือโซนนี้เลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลากกันนี้ลงมาด้วย นี่ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็จะ TP พอดีเลยนะครับนี่ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งจุดเข้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถวัดจากฐานได้เลยนะหรือว่าวัดจากฟิโบนัชชีก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็วัดจากฐานได้นะครับซึ่งมันก็จะกำไรทุกครั้งเลยนะมันก็มีโอกาสที่จะแบบว่ากำไร 80% มากกว่า 80% เลยนะครับลักษณะของ ascending ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปไปดูตรงโซนอื่นบ้างนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ย จะเจอ pattern ที่แบบว่าเนี่ย pattern แบบเนี้ยเจอเยอะมากนะครับอย่างเช่น descending เนี่ย descending เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนขาลงมาใช่ไหมครับเนี่ย เทรนขาลงมา หรือว่า ascending ก็เป็นเหมือนกันนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ascending ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่ในกรณีนี้ก็จะเป็นเทรนขาลงก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น ascending descending นะครับอันนี้ ซึ่ง descending เนี่ยก็จะแตกต่างตรงกันข้ามกับ ascending เลยนะครับแต่ descending เนี่ยก็จะเป็น horizontal line ที่เป็นแนวรับนะครับนี่ก็จะเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็แนวรับเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าทำทรงแบบว่าแนวรับเท่าๆกันเลยนะครับทำ low แบบว่าเท่าๆกันเลยนะครับ นี่ อย่างเช่นตรงโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน low ต่ำสุดนะครับ นี่แล้วก็ทำแบบว่า low เท่าๆกันเลยเนี่ยซึ่งมันก็จะไม่ได้ perfect นะแบบว่าเท่ากันเป๊ะๆนะครับมันก็อาจจะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับมันก็อาจจะแบบว่ามีสูงกว่ามีต่ำกว่าบ้างนะครับอย่างเช่นโซนนี้เนี่ยมีหลุดไปบ้างซึ่งหลุดตรงนี้แหละก็จะเรียกว่า fake out นะครับซึ่งเพื่อนๆต้องระวังตรงโซนนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องรอเนี่ยให้มันมาอยู่ปลายสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับซึ่งจุดเข้าเนี่ยเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเข้าตรง breakout ก็ได้นะครับแต่ว่าเข้าตรง breakout เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆต้องรอให้มัน breakout neckline ซึ่ง neckline ที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือโซนนี้นะครับ นี่โซนนี้หรือไม่ก็โซนนี้โซนนี้อาจจะไกลไปเดี๋ยวผมจะใช้โซนนี้นะครับ ซึ่งผมจะรอให้มัน ทำเขาเรียกว่า ทำ high สูงกว่าหรือว่า break out เส้นสีฟ้านี้ก่อนเนี่ยผมจะรอให้มัน break out ไปก่อนแล้วผมถึงจะเข้าจุดนั้นนะครับผมจะไม่เข้าตอนเบรกเส้นนี้นะบางทีมันอาจ จะลงต่อก็ได้เราไม่รู้นะครับตอนเราต้องรอให้มันแบบว่า ทำ Dow Theory อ่ะถ้าสมมติว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยต้องผิดเงื่อนไขนะครับอันนี้มันเป็นเทรนขาลงมานะครับทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงแต่ถ้าอยากจะเป็นเทรนขาขึ้นต้องทำ high สูงขึ้นทำ low สูงขึ้นนะครับซึ่งราคานี้ต่ำสุดใช่ไหมครับก็คือ low ต่ำที่สุดแล้วก็คือ low แบบว่ามัน low ล่าสุดที่จะพร้อมที่จะเลือกทิศทางแล้วนะครับซึ่งเพื่อนต้องรอให้มัน สมมติถ้าจะเป็นเทรนขาขึ้นนะ ต้องสูงกว่า high นี้ และต้องสูงกว่า high นี้ ราคาเนี่ยก็ต้องแบบว่ากลับตัวขึ้นไป แล้วก็ทำ low สูงกว่า low นี้ด้วยนะครับ นี่ซึ่งจุดเข้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าจุดนี้ได้นะครับ ซึ่ง TP ก็เหมือนเดิมครับ วัดจากฐานนี้เลยนะ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูใหม่นะครับ นี่ฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฐานของสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17,000 จุดนะครับ เพื่อนๆก็ลากตัวนี้ไปเข้าตรงนี้ นี่เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูว่า TP ไหม ก็อาจจะประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่เป๊ะๆมากเนี่ยก็ TP นะ ตรงปลายไส้ตรงนี้พอดี หรือว่าจะมา TP ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่ง SL ก็เหมือนเดิมนะครับ SL ก็อันนี้กรณี buy นะครับ นี่ก็ buy ตรงนี้ SL ก็ตรง low นี้เลย แล้วก็ TP ก็เหมือนเดิมครับ วัดจากฐานตรงนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับ time frame เล็กลงก็ได้นะ M15 ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเจอแบบว่าโอ้ยลักษณะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เนี่ยลักษณะของ Bitcoin นะ อันนี้ก็จะเป็น Bitcoin นะครับ อันนี้ก็จะเป็น M15 นะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตรง price pattern นั้นเนี่ย ผมมองเป็น ascending นะครับ เนี่ยมันแบบว่าทำแนวต้านที่แบบว่าทำ high ที่ระดับเท่า ๆกันเลยนะครับ อาจจะมีหลุดไปขึ้นไปบ้างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่า fake out นะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยก็หลุดลงมานะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องสังเกตด้วยนะ ถ้ามันมาชนเส้น trend line หรือว่าเส้นแนวต้านเนี่ย อย่างเช่นในตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆต้องสังเกตแท่งเทียนว่ามันมีแท่งเทียนลักษณะทิ้งไส้ยาวๆแบบนี้ไหม ถ้ามันทิ้งไส้ยาวๆอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้า รอให้มันปิดแท่งนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยรอให้มันกราฟเนี่ยมันจะทำทรงแบบไหนเพื่อนๆต้องรอสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันทิ้งไส้แบบเนี้ยแสดงว่าจะเป็นกรณีของ fake out นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ยมันหลุดไปก็จริง แต่ว่ามันทิ้งไส้ด้านล่าง แสดงว่ามันไม่ได้กลับตัวลงจริง ๆ นะครับ มันก็แค่เป็นกรณีของหลอกกันแหละ หลอกให้คนเข้านะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็รีบเข้าจนเกินไป เลยทำให้ขาดทุนมากๆเลยนะครับหนึ่งลักษณะ ascending จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยทำ low สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆทำ high ก็ระดับเท่าๆกันเลยนะครับ อย่างนี้จะเป็น high แรก high ที่2 high ที่3 high ที่4 high ที่ 5 แล้วนะ พวกเนี้ยกลุ่มของ high ที่ 5 แล้ว สรุปแล้วเนี่ยกราฟก็ไม่ได้ทะลุขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นแท่งเทียนเนี่ยมีแท่งเทียนหลอกด้วย หลายคนเนี่ยนับแล้วว่าเอ้ยครั้งที่ 4 มันต้องหลุดแล้วแน่เลยสรุปว่ามันไม่ได้หลุดขึ้นไปจริงๆนะครับ เราก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ รอแท่งเทียน confirm นะครับ กราฟก็ลงมา เนี่ยทำชนเส้น trend line แนวรับนะครับ นี่ซึ่งจุดเข้าเนี่ยต้องรอให้เบรกโซนนี้ไปก่อนนะครับ รอให้เบรกโซนนี้ไปก่อน ซึ่งแท่งเทียน confirm เนี่ยก็คือแท่งใหญ่นี่แหละ นี่แท่งใหญ่นี่เลย ก็คือแท่งเทียน confirm นะครับ ซึ่งจุดเข้าเนี่ย อันนี้ในกรณีนี้นะครับ มันก็เป็นจุดเข้าที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันทุบลงมาเลย ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะขาวแล้วแหละ มันกราฟมันคงแบบว่าไม่ทุบขนาดนี้นะครับ เนี่ยลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันต้องรอสังเกตในเรื่องของ candlestick pattern อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ถ้ามันเบรกเอาขึ้นไปจริงๆนะครับ ต้องรอให้มันเบรกเส้น neckline ไปก่อน แล้วก็สังเกตในเรื่องของแท่งเทียนอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น ascending เหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็จะมี high แบบว่าทำระดับเท่าๆกันเลยนะครับ นี่ high แรก ผมก็จะนับตรงโซนนี้นะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีโซนแนวต้านตรงนี้อยู่ก็คือแท่งสีเขียวตรงเนี้ย ผมจะใช้ตรงนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้อันที่ 2 อันที่ 3 นะครับ กราฟก็ยก low ขึ้นไปนะครับ บางทีมันไม่ได้มาแตะทุกครั้งนะ เนี่ยมันก็จะแบบทำกรอบ sideway เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอให้มันหลุดลง นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ต้องนับแบบว่า สุดท้ายแล้วไม่ต้องนับแบบว่าการแตะเส้น trend line ก็ได้นะครับ คือมาสังเกตตรง ปลายสามเหลี่ยมเนี่ยตรงกรอบตรงนี้นะครับ ถ้ามันหลุดลงเมื่อไหร่เพื่อนๆก็กด buy กด sell ไปนะครับ หรือว่าหลุดขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็เปิดออเดอร์ไปนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องรอให้มันหลุดเส้น neckline ก็คือทำ low ต่ำลงกว่า low นี้นะครับ นี่ low นี้ก็จะเป็น low ของ neckline นะครับ นี่ก็จะเป็น demand zone นะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ย มันเป็นโซน demand zone นะครับ ต้องรอให้ low มันต่ำกว่าโซนนี้ เดี๋ยวผมจะลองตีโซนให้ดู นี่ประมาณโซนนี้นะ เนี่ยต้องให้ต่ำกว่าเส้นสีเขียวนี้นะครับ เนี่ยถ้าจุดเข้าผมนะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะรอ confirm ก็ต่อเมื่อมันหลุดเส้น low ตรงนี้ เนี่ยกราฟก็หลุดลงไปละ โดยที่มีแท่งเทียนนี้นะครับ แท่งเทียนนี้ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมองให้ดูก็คือแท่งเทียนนี้ เนี่ยมีเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยซึ่งจุดเข้าเนี่ยก็สามารถเข้าก็ต่อเมื่อมันทำ low ต่ำลงนะครับ แล้วก็เบรกเส้น demand zone ตรงนี้นะครับ ก็เบรกลงไปเพื่อนๆก็สามารถเข้าบริเวณโซนนี้ได้นะครับ ซึ่งเทคนิคการเข้าก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เข้าตรงโซนนี้ SL บนนี้นะครับ TP ก็วัดจากฐานนี้นะครับ ซึ่ง TP เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะ TP ตลอดเลยนะครับ นี่ก็จะมาโซนนี้เลย TP นะครับ ลักษณะของ Bitcoin Cryptocurrency ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองดูทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำเนี่ย จะหาค่อนข้างที่จะยากนะ ทองคำจะไม่ค่อยมี pattern แบบนี้เท่าไหร่นะครับ โดยปกตินะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอทองคำบ่อยๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับ นี่ลักษณะทองคำนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง time frame ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น H4 นะครับ ซึ่งใช้ได้ทุก time frame เลยนะครับ เนี่ย H4 ก็ได้ H1 ก็ได้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะของทองคำเนาะนะทองคำก็จะเป็น symmetrical triangle นะครับที่ผมเจอณตอนนี้นะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะปัจจุบันแล้วนั่นเนี่ยนะครับ ก็คือราคาปัจจุบันเลยนะ นี่ก็จะเป็นกราฟเนี่ยผมจะใช้ low นี้เป็น low ที่ต่ำที่สุดนะครับ high นี้เป็น high สูงที่สุด ซึ่งลักษณะโครงสร้างของกราฟเนี่ยก็จะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำ low สูงขึ้นเนี่ย low สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ high จะทำ high ต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยกรอบของสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะแคบลงนั่นเองนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมปลายปิดนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟเนี่ย ถ้าเราจะหาจุดเข้าใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องหา neckline ก่อน นอกจากกราฟเนี่ยจะ break out เส้น trend line ไปแล้วนะครับ อันนี้มี fake out ด้วยนะเนี่ยโซนนี้มี fake out นะครับ กราฟเนี่ยทะลุขึ้นไป โอ้ยถ้าเจอแท่งเทียนแบบนี้เนี่ย โอ้แท่งเทียนสีเขียวมากนะครับ แรงซื้อเยอะมาก แต่สุดท้ายในกราฟทุบลงมาแรงมากนะ ผมคิดว่าโซนนี้เนี่ย น่าจะเป็นข่าวนะ ช่วง2 ทุ่มพอดีเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวแรงๆสักแบบว่า วันที่1ด้วย วันจันทร์น่าจะเป็นข่าวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวนะครับ เลยทำให้กราฟเนี่ยมาทุบลงขนาดนี้นะครับ แต่โดยปกติเนี่ย ถ้ากราฟมัน fake out เนี่ยจะทิ้งไส้แบบเนี้ยนะครับ มันอาจจะทิ้งไส้แบบนี้เนาะนะครับ ซึ่งถ้าจุดเข้าเนี่ย เราก็ต้องหา neckline อีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเส้น neckline เนี่ยผมจะใช้เส้นนี้นะครับ ผมจะใช้ high นี้ นี่ demand supply zone นะครับเนี่ยโซน high นี้เลย ผมจะตีเป็นโซนนะครับ เนี่ยโซนตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยโซนนี้แหละก็คือ demand zone นะ นี่โซนเลยนะครับ ต้องรอให้มัน break out ตรงนี้ก่อน ถ้าเป็นสไตล์ผมนะ ผมจะรอให้ confirm มากที่สุดนะครับ ผมจะไม่รอให้มัน break out ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวรอ break out ขึ้นไปปั๊บสรุปแล้วทุบลงมาเฉยเลย เนี่ยมันอันตรายนะครับ ต้องรอ confirm ก่อนนะครับ นี่ผมก็จะเข้าจุดนี้แหละ นี่จุดนี้เลย รอ break out ขึ้นไป ก็คือ break เส้น neckline ทั้ง 2 เส้นเลยนะ ซึ่งจุดเข้าลองวัดดูนะครับว่าเราจะได้เก็บ TP ประมาณกี่จุดนะครับ ซึ่งจากฐานเนี่ย ฐานที่ผมจะวัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าผมจะวัดจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ถ้าลองวัดจากตรงนี้ไปยัง high สูงสุด ก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 จุดนะครับ แล้วก็ถ้าไปวัดเนี่ย ฐานผมคิดว่ามันกว้างมากนะครับ กว้างเกินไปเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะใช้ฐานนี้ ฐานตรงโซนนี้นะครับ ก็คือฐานตรง neckline เลยนะครับ เนี่ย neckline เส้นไอโซนสีเขียวเนี่ย แล้วก็โซนที่ต่ำที่สุดก็คือโซนนี้นะครับ ระหว่างเส้น trend line แนวรับนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะวัดไป จากฐานนี้ ไปยัง high สูงสุดก็คือประมาณ 400 กว่าจุดนะครับ แล้วผมก็จะไปวัดดู มันก็กำไรพอดีเลยนะ เป๊ะๆเลยอะ่ะ เนี่ยมันก็ TP พอดีเป๊ะๆเลย ซึ่ง SL ผมก็จะใช้โซนนี้นะครับ นี่ลักษณะการซื้อก็ประมาณนี้ แล้วก็ TP ตรงนี้ แล้วก็ SL ข้างล่างนี้เลยนะครับ ต่ำกว่า low นี้เลย ประมาณโซนนี้นะครับ ซึ่งผลตอบแทนก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.4 นะครับ ก็จะเป็น RR นะครับ ซึ่ง RR ก็จะไม่ได้สูงมากนะ แต่ถ้าเกิด pattern แบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่จะชนะเนี่ยก็ ผมให้ประมาณ 70%ขึ้นไป หรือว่า 80%เลยนะ ในบางกรณีนะครับ ซึ่งลักษณะของ symmetrical triangle เนี่ย ในลักษณะบ่อยๆนะ มันจะเกิดแบบว่ากรณีขาขึ้น แล้วมันจะขึ้นต่อนะครับ มันจะเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยที่ผมเจอนะครับ ในลักษณะของทองคำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าจะมีตรงโซนไหนอีกไหม อันนี้ก็จะเป็น descending นะครับ โอ้นี่ชัดมากเลย ชัดมากๆเลยนะครับ นี่แบบว่า perfect เลยนะ perfect descending triangle เลยนะครับทำ low แบบว่าเท่าๆกันเลย นี่ทำแบบว่า 3 ครั้งเลยนะ triple bottom ด้วยนะครับ นี่ซึ่งจุดเข้าเนี่ย ผมก็จะรอให้มันเบรกเส้น neckline ก็คือโซนนี้นะครับ นี่ก็คือ high แบบว่าแตะเส้น trend line นี่นะ เนี่ย เส้น trend line ล่าสุดก็คือการแตะเส้น trend line ล่าสุดก็คือ high นี้ใช่ไหมครับเนี่ยมี fake out ด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็น supply zone นะครับ ซึ่งผมจะรอให้มัน break out supply zone นี้ไป นี่ผมจะรอให้ break out โซนนี้ก่อน ผมถึงจะเข้าตรงโซนนี้นะครับ นี่มัน break out ทำ high สูงขึ้นนะครับทำ high สูงกว่า high นี้ทำสูงกว่า high นี้นะครับเนี่ยมันทำสูงกว่า นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ low ที่ต่ำลงกว่า low นี้ด้วยเนี่ยมันขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งจุดเข้าเรามาวัดกันว่าจะได้เท่าไหร่ จุดเข้าผมก็จะวัดจากฐานนี่แหละนะครับ ชัดเจนที่สุดละนี่จากฐานนี่เลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย1,000 จุดเหรอ ประมาณ 1,000 จุดนะครับ ถ้า 1,000 จุดหรือว่า 100 จุด ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ผมก็เนี่ยมันเป็นตัวเลขตรงเนี้ย นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ 1,000 จุดนะ มันไม่น่าแบบ 10,000 จุดหรอก นี่ผมก็จะเข้าตรงนี้ ปั๊บ นี่ก็จะ TP พอดีเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยตรงโซนนี้เลย ใน TP พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดดูว่าจะได้ RR เท่าไหร่ ตำแหน่งการซื้อนะครับ ผมจะซื้อตรงโซนนี้เลย TP ด้านบนนะครับ ก็คือวัดจากเมื่อกี้แหละ ก็คือประมาณโซนนี้ แล้วก็ SL ข้างล่าง low นี้นะครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1.84 นะครับ ก็จะเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ชนะตลาดสูงมากนะ ถ้าเกิด pattern แบบนี้นะครับลักษณะหน้าตาของ pattern ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ พวกสามเหลี่ยมต่างๆเนี่ยจะเป็น symmetrical descending แล้วก็ ascending triangle นะครับ ซึ่ง3 pattern เหล่านี้เพื่อนๆต้องจำไว้เลยนะครับ ถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปิดออเดอร์แบบว่าลักษณะตามสไตล์ของผมได้เลยนะครับ รอ confirm ก่อนนะครับ ซึ่งการรอ confirm เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมีจุดเข้าที่ดีมากขึ้น มีโอกาสทำกำไร มีโอกาสชนะตลาดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ price pattern แบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ